เมื่อครูทรายผอ.อายุน้อยที่สุดนะครับ เครียดหนัก เพราะว่าชาวเน็ตกล่าวหาว่าเอาเต้าไต่ใช้เส้นสายแลกตำแหน่งผอ.มานะครับ กลายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลและแวดวงการศึกษากันเลยนะครับ ตอนนี้สำหรับเรื่องราวของครูทราย คุณครูสาวคนหนึ่งอายุเพียง สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับ ที่ได้เผยถึงเส้นทางความสำเร็จในสายวิชาชีพของครู เริ่มต้นจากการเป็นครูภาษาไทยนะครับ จนกลายมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่อายุน้อยที่สุดในประเทศนะครับ ใช้ระยะเวลานะครับ เพียงแค่ แปด ปีเท่านั้น หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่สู่สาธารณะนะครับ สังคมโซเชียลต่างแชร์โพสต์ของเธอออกไปอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียว กลายเป็นไวรัลเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับ หลายคอมเมนต์ก็ชื่นชมในความพยายามของเธอ ขณะเดียวกันนะครับ อีกส่วนก็ตั้งคำถามและโจมตีว่าตำแหน่งที่ได้มาไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรเลยนะครับ แต่ใช้เส้นสายหรือที่ร้ายกว่านั้นก็คือเอาตัวเข้าแลกกันนะครับ และได้สอบถามไปยังครูทรายนะครับ ถึงกระแสดังกล่าวที่ถาโถมเข้ามา ซึ่งครูทรายเผยว่าตอนนี้เครียดหนักนะครับ นอนไม่ได้กินไม่หลับกันเลยทีเดียวนะครับ มาเป็นเวลาสองวันแล้ว เพราะมีแต่คนโจมตี มีแต่คนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเสียหายนะครับ ทั้งที่ตนไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ตอนนี้ไม่กล้าแม้แต่จะเปิดโพสต์ดูนะครับ ที่ตัวเองตั้งใจโพสต์ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น แต่โพสต์นั้นนะครับ กลับเป็นโพสต์ที่กลับมาทำร้ายตน เพราะคำพูดของคนที่เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าทำให้ตนกลัวไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ ตนก็ไม่กล้าโพสต์ ไม่กล้าตอบโต้ กลัวสังคมนะครับ จะยิ่งโจมตีว่าอายุน้อยนะฮะ ยังไม่มีวุฒิภาวะทางด้านสังคม ไม่มีการจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่นะครับ ตนก็ไม่อยากให้มันกระทบไปกับใคร ตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปมาก เกรงใจคนรอบข้างนะครับ ที่ต้องมารู้เห็นถึงความทุกข์วุ่นวายแบบนี้ อยากปล่อยให้มันนะครับ เป็นเรื่องค่อยๆเงียบลงไปนะครับ ภาวนาให้เขาลืมและเลิกพูดนะฮะ เรื่องนี้ไปเร็วๆนะครับ
ซึ่งครูทรายได้ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าทรายผิดอะไรคะทรายหวังดีค่ะก็แค่อยากให้เรื่องราวของทรายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนแต่มันกลับมาเป็นดาบสองคมทำลายชีวิตทรายณตอนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครูทรายด้วยนะครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ